สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่โรงเรียนสกลราช นี่ ยังไม่กลับกันเลยนะคะ
บิ๊กแบงซื้อมาใหม่
ไหน แอะ
นี่ มีเพลงนี้เป็นเพลงประกอบ
เฮ้ย สองคน สองคนน่ะ เฮ้ย หน้าดำ อันนี้เราไปหาเจ้าของกล้องกัน ขี้เกียจกลับนะคะทุกคนค่ะ
ไม่มีคนมารับ
กูจำไม่ได้ จำได้ตอนเที่ยง ลืมตอนบ่าย
ดูค่ะ เสื้อสกลราชภูมิใจจุงเบย เดี๋ยวเราจะพา
สอบเข้านะคะ สอบเข้า สอบเข้า
เดี๋ยวเราจะพาไปเดินเล่นที่ รอบนี้แล้วกัน
สอบก็ได้
นะคะ นี่ มันมีกล้องวงจรปิดไม่กล้าไปว่ะ
ไม่ได้ พี่เข้าเหมือนเดิม
เดี๋ยวเราพาเดินเล่นแถวนี้แหละ
เราจะเป็นคนติดกล้อง
ทำเส้นใหญ่ดี
มาตรงนี้
แม่กลัว
นะคะ โรงเรียนเราดี แล้วที่ไหน อ๋อ ดีค่ะ ดี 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 มณฑลอยู่ อีกไม่นานเราก็จะได้บัตรแล้ว เพิ่ง ม.1 เนาะ สภาพค่ะ สภาพดูไม่ดีเลย นี่คือนี่นะคะ สแกนบัตร เฮ้ย มันมีวงจรของมันด้วยอะ
สวัสดี
อ่ะ ปิดถือกล้องเองจ้ะ 1 นาทีแล้วอะ ถ่าย 2 นาทีแล้วกัน
2 นาทีนะ
เนาะ โด่ง โด่ง โด่ง
โอ๊ย
สแกนบัตรยังไงวะ ตรงนี้ ไปไปเถอะ เข้าตัวเป็นค่ะ เราไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย